กรรมด้านไหนมีมีผลกระทบกับเรามากที่สุดใช่ไหมครับผมพระผู้มีพระภาคตรัสกับทีฆตาปสีว่ามนโนกรรมแรงที่สุดอายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเจ้านิครนเขาบอกกายกรรมหนักสุดพระเจ้าบอกไม่จริงมนโนกรรมหนักสุดแค่ยมคิดเนี่ยมันสําเร็จแล้ววิญญาณไปปฏิทิตตังแล้วได้ผลแล้วนะถ้าเราคิดอกุศลพัวร่างกายเราพังปั๊บเนี่ย อัตภาพใหม่ของสัตว์จะเป็นไปตามอารมณ์นั้นต่อไปอันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็ดีแล้วอัตภาพที่เป็นทุกขติคือนรกกาเดิดดสารปริวิสัยเกิดจากอารมณ์ประเภทไหนเกิดจากอารมณ์อกุศลกรรมบทสิบพระองค์บอกว่าถ้าเรามีอารมณ์อกุศลกรรมบทสิบเนี่ยนรกกาเดิดสารปลิวิสัยจะปรากฏถ้าเรามีอารมณ์กุศลกรรมบทสิบมนุษย์และเทวดาจะปรากฏ เลือกเอาเองอันนี้บังคับใครบังคับใครก็ไม่ได้และทุกคนต้องต้องแก้ไขตัวเองสร้างเองงนั้นถ้าโยมอยากไปสามกติข้างล่างโยมก็คิดอกุศลเยอะโยมได้ไปแน่นอนตามปรารถนาเลยตัณหาความอยากเป็นตัวพาเราไปไม่มีใครมาชี้ว่าเธอจงไปนรกเธอจงไปสวรรค์ไม่มีนะพิธีกรรมก็ชี้เราไม่ได้แต่กายกรรมวจีกรรมมนโนกรรมเท่านั้นมีสำนักพราหมณ์บางพวกเนี่ย เวลาศพตายแล้วเขาก็ไปสวดสรรเสริญอ้อนวอนเดินเวียนรอบแล้วก็บอกเนี่ยเดี๋ยวศพเนี่ยจะได้ไปสวรรค์คนก็มาถามผู้เจ้าว่าผู้เจ้าเนี่ยเป็นสัมมาสัมพุทธะเนี่ยเป็นอหรหันเนี่ยทำอย่างนี้ได้บ้างไหมผู้เจ้าบอกโอ้ไม่ใช่เข้าใจผิดถ้าคนที่ตายเนี่ยนะเขาทํากายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตเนี่ยต่อให้ไปสวดสรรเสริญอ้อนวอนเดินเวียนรอบคนนี้ก็ไปนรกอยู่ดีนะสิ่งเหล่านั้นไม่ได้ช่วยเขาได้ และถ้าคนนั้นเนี่ยประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตถึงใครจะไปสาบแช่งเนี่ยเขาเนี่ยคนนี้ก็ไปสวรรค์อยู่ดีนะทรงอุป,ปมาไว้เรียบร้อยนะเหมือนการโยนก้อนหินลงไปในน้ำเนี่ยก้อนหินมันจะจมนะวันนี้แถมอีกนิดนึงครับม,มนโนกรรมที่เราไปคิดอกุศลสมมติบางทีเราก็เผลอนะเผลอคิดอกุศลใช่ไหมโยมบอกโอ้โหได้ผลแรงทำยังไงเนี่ยแกได้ ูเจ้าบอกละนันทิปัดมันออกเพราะขณะที่โยมกําลังคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยคือวิญญาณโยมเนี่ยไปปฏิทิตังที่ผืนนานั้นแล้วอารมณ์คือผือนนาหน้าที่โยมคือละนันทิปัดมันออกท,ทันทีเพราะถ้าโยมไม่ปัดออกโยมเสพเช่นกําลังคิดเครียดแค้นคนนี้เลือเกินคิดมันทั้งวีทั้งวันโยมกําลังสร้างนิสัยนิสัยที่สร้างกับกุศลพ่อ,องเรียกอนุสัย เราจะเกิดความเคยชินในการเสพคบอารมณ์ที่เป็นอกุศลเมื่อกายแตกทำลายคือร่างกายตายไปเราก็จะเคยชินในการคิดอกุศลสิ่งที่เราเคยเสพบ,บ่อยคบบ่อยกับอารมณ์นั้นเหมือนโยมลองไปนั่งสมาธิแล้วก่อนนั่งสมาธิโยมดูการละเล่นเยอะๆโอ้โหนั่งไม่ไหวฟุง้งเราก็จะเห็นแต่เรื่องภาพในหนังในทีวีนนะอะไรเยอะแยะไปหมดนั่นน่ะเราเสพอะไรเยอะจิตจะโน้มไปตามนั้น พระองค์จึงให้เราเนี่ยเสพกุศลเอามาเบียดพื้นที่อกุศลออกไปนะพระองค์บอกในยี่บสี่ชั่วโมงเนี่ยใน1วันยี่บสี่ชั่วโมงเนี่ยจิตเธอเนี่ยอยู่ด้วยกุศลหรืออกุศลแล้วยอมจะหากุศลอะไรเอามาเบียดพื้นที่ความคิดอกุศลออกง่ายสุดเลยเอาจิตรู้ลมหายใจการรู้ลมหายใจเนี่ยพระองค์เรียกว่ากุศลาสีกองกุศลที่แท้จริงเพราะมันคือตัวสติปัฏฐานสี่